สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ในด้านฝั่งขาออก ใกล้กับซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า รถก็มุ่งหน้าไปทางแยกพระประแดง คลิปนี้อยากชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูความก้าวหน้างานก่อสร้าง สถานีแยกประชาอุทิศ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานีในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ล่าสุดได้ติดตั้งโครงสร้างสถานีและก็ก่อสร้างทางขึ้นลงสถานีทั้ง สี่ จุดแล้ว ผมยืนอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นจุดขึ้นลงจุดที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งโครงสร้างสถานีนะครับ ในส่วนของชิ้นส่วนโครงหลังคาด้านบนนะครับ อีกไม่นานก็คงจะมุงหลังคานะ ตอนนี้งานติดตั้งชิ้นส่วนโครงหลังคานะครับ คืบหน้าไปอย่างมากแล้ว ตอนนี้มายืนอยู่บนสะพานข้ามคลองราชบูรณะ ด้านขวาของผมนะครับ ก็จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวผมขยับไปใกล้ๆนะครับ บริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวลลอปเมนต์จำกัด ก็เป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่งและสถานียกระดับ รวมถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า และอาคารจอดแล้วจร ซึ่งอยู่ในสัญญาที่ ห้า ก็คือช่วงดาวคะนอง ไปจนถึงครุใน ผู้รับจ้างได้ทำการปิดเบี่ยงจราจร บนถนนสุขสวัสดิ์ในฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก ฝั่งละหนึ่งช่องจราจรชิดเกาะกลาง ตั้งแต่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบหก จนถึงคลองราชบูรณะ ระยะทางรวม สองร้อย เมตร ก็เพื่องานก่อสร้างสถานีแยกประชาอุทิศ ระหว่างวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็มีผลทำให้ฝั่งขาเข้ารถสามารถสัญจรได้ สาม ช่องทาง และฝั่งขาออกรถก็สามารถสัญจรได้ สาม ช่องทางเช่นกัน ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ข้ามไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบริเวณซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ การจราจรตอนนี้ก็คล่องตัวนะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็เป็นชุมชนนะ ส่วนมากก็เป็นชุมชนนะครับ มีบ้าน ความสูงก็ไม่เกินสองชั้น ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า นะครับ ตรงหัวมุมปากซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า เนี่ย ก็จะมีการทำจุดขึ้นลงสถานีแยกประชาอุทิศนะครับ ตรงนี้เป็นจุดขึ้นลงที่หนึ่ง ตอนนี้งานก่อสร้างนะครับ ก็อยู่ระหว่าง หล่อเสานะครับ แล้วก็ทำเหล็กเสริมนะ อีกไม่นานก็โครงสร้างก็คงจะขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็น จุดขึ้นลงจุดที่หนึ่งนะครับ บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า โครงสร้างสถานีแยกประชาอุทิศนะครับ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปมากนะ นะครับ ด้านล่างเป็นฝั่งขาออกนะ รถก็ติดนะครับ ตามสัญญาณไฟ เพราะว่าข้างหน้าผมเนี่ย ก็จะเป็นแยกประชาอุทิศนะครับ ตัวสะพานลอยก็ไม่ได้รื้อออกนะครับ จะเห็นว่าโครงสร้างนะครับ ในส่วนคานของชั้นจำหน่ายตั๋วนะ อยู่ชิดหลังคาสะพานลอยเลยนะครับ ตอนนี้ผมขยับมานะครับ จากบนสะพานลอยนะ ตรงนี้ก็เป็นด้านล่างก็จะเป็นฝั่งขาเข้านะครับ รถมุ่งหน้าไปทาง ตลาดบางประกอก แล้วก็ บางปะแก้ว สถานีแยกประชาอุทิศ รูปแบบก็จะเป็นสถานีแบบยกระดับ ตั้งอยู่บริเวณซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ หรือว่าซอยวัดสารอด ใกล้แยกประชาอุทิศ มีทางขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่ง ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน พร้อมลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่สอง บริเวณอาคารพาณิชย์ ใกล้ซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเอ็ด ก็จะมีบันไดธรรมดา แล้วก็บันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สาม อยู่ด้านข้างธนาคารกรุงเทพ ก็จะมีบันไดธรรมดา แล้วก็บันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สี่นะครับ อยู่ข้างซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน พร้อมลิฟต์โดยสาร ด้านล่างผมก็เป็น ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ในด้านฝั่งขาเข้า ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ หรือว่าซอยวัดสารอด ตรงนี้จะมีทางเข้าออกนะครับ เป็นช่องทางเข้าออกที่สี่นะ อยู่ด้านข้างของ ซอยวัดสารอดนะครับ ก็จะอยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลย สถานีแยกประชาอุทิศนะครับ ผมมองดูแล้วนะครับเป็นสถานียกระดับนะ จาก ช่วงดาวคะนองมาถึงครุในนะครับประมาณ หกเจ็ด สถานีนะก็ถือว่าเป็นสถานีที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมมายืนถ่ายนะครับในซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสี่ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ภาพรวมความก้าวหน้าทั้งโครงการณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานโยธาตอนนี้ทำไปได้ หกสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการนะครับในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็เป็นปั๊มแก๊สเก่านะตอนนี้ด้านหน้านะครับก็มาสร้างเป็นจุดขึ้นลงที่สามนะครับ อยู่ด้านข้างธนาคารกรุงเทพสาขาราชบูรณะ รถด้านล่างนะครับก็วิ่งมาจากแยกประชาอุทิศ ด้านซ้ายผมก็เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ
สาขาราชบูรณะ
ด้านข้างธนาคารกรุงเทพก็จะเป็นจุดขึ้นลงที่สามนะครับ คลิปนี้ก็นำความก้าวหน้าการก่อสร้างสถานีแยกประชาอุทิศนะครับมาฝากท่านผู้ชม หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับจะนำคลิปมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณนะครับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ